ทักทายแฟนๆหน่อยดีไหมคะ
อ่าทักทายแฟนๆกันหน่อยทั้งมิวทั้งกลัฟเลยครับ
ทำไมวันนี้สูงจังเลย
วันนี้รองเท้าพี่ costume คือแบบว่า ส้นตึกของจริงอันนี้
เดินได้ไหม
เดินยากมากตะกี้ตอนเดินมาก็สะดุด
เดี๋ยวสิ ทักทายแฟนๆก่อน
อ๋อครับผม ก็ สวัสดีทุกคนครับ
เอากราฟแล้วครับ
สวัสดีครับ
มาเบาๆ นิ่มๆ ก็กรี๊ดได้
อ่า เดี๋ยวนะก่อนจะเข้าเรื่องเพลงเมื่อสักครู่ขอแค่เธอ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะอันนี้เราแต่งจากความรู้สึกของเราทั้งสองคนเลยป่ะฮะ มันมันมาจากความรู้สึกของเราเลยไหมฮะ
ไม่ใช่ครับผมคือ
เอาเป็นความรู้สึกของตัวละครแล้วกัน
ของตัวละครคือเพลงนี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์ครับผม
อ่าฮะ ครับ
ก็แต่งขึ้นมาเพื่อ support ตัวละครแล้วกัน
ทานกับไทย
ทานกับไทยครับผม
อ่าใช่ไหมฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมฮะ เอาโอเคโอเค
ในเรื่องใช่ไหมครับในเรื่อง
โอเค
อ๋อถ้าในเรื่องก็เป็นแบบนั้นแหละครับ
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
ไหนๆก็พูดถึงซีรีส์แล้ว
อ่า
ครับ
ซีซั่นสองมาแล้วใช่ไหมคะ ให้แฟนๆได้ดูกันได้ฟินกันสองตอนแล้ว เป็นยังไงบ้างสำหรับซีซั่นสอง
อืม
อุ้ยเป็นยังไงบ้างต้องถามแฟนๆดีกว่าอันนี้
เป็นยังไงบ้างครับ
เราวัดจากเสียงกรี๊ดก็แล้วกันค่ะ ซีซั่นสองดีไหมคะ
แหมเนี่ย
ผมเห็นบางส่วน
แหมแต่แอบส่อง Twitter อยู่นะ
เขาเขาว่ายังไงนะ Twitter เนี่ย เขาว่ายังไงนะไหนครับเล่าเล่าได้ไหม Twitter เขาว่ายังไงบ้างสองตอนแรก
ก็ ส่วน ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบที่ที่แปลกๆที่ผมเคยพูดเอาไว้ ในตอนก่อนก่อนที่ซีรีส์จะออนที่ผมบอกว่า
ฮะ
ก็จะมีสถานที่แปลกตามากยิ่งขึ้นแล้วก็
ค่ะ
จะ
เออ
แปลกไหมครับแปลกไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีแปลกยิ่งกว่านั้นอีกครับ
กระซิบอะไรกันนะ
ตามดูแล้วอะค่ะ
เออ อ่าแล้วแล้วเรามิวละฮะ ยังไงกับกับสองตอนแรก
ก็ ตั้งใจทำเต็มที่แล้ว
ตั้งใจทำเต็มที่
ก็เหมือนเราเรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายทอดตัวละครธารไท
ครับ
ออกมาเพราะว่ามันจะโตขึ้นจากเดิมเนี่ยเจ็ดปีครับผม
อืม
ก็เข้าสู่ช่วงวัยทำงานแล้วมันก็จะมีจะมีความแตกต่างจากเดิมเยอะมากๆเพราะว่าเวลาอยู่วัยมหาลัยก็จะมีความแบบงอนง้อกันตามภาษาแบบคนที่เรียนมหาลัยอะแต่พอพอถ้าโตขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความงอนงอที่เราจะต้องเขาเรียกว่าไตร่ตรองมากขึ้นคิดดีๆมากขึ้นแล้วก็มันจะมีบางอย่างที่เราละเลยกันไปด้วยก็มีที่ถูกถ่ายทอดกันในซีรีส์ครับผม
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับโทษนะผมต้องถามแฟนคลับนิดนึงดีกว่า เป็นยังไงบ้างกับสองตอนแรก ไหนเล่าสิ
MewGulf แสดงได้ดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ตอนตอนไหนที่เรารู้สึกว่าดีมากครับ ฉากฉากฉากที่เล่นที่ที่ที่บอกแปลกๆอะที่บอกแปลกสถานที่เนี่ยฉากไหนนะ โอเคโอเคฉันถามเธอก็ได้ เธอถูกใจฉากไหนนะ บนรถเหรอ ฉากบนรถเหรอ มิวกลัฟฉากบนรถนี่มันยังไงนะฮะ
น้องค่ะฉากบนรถเป็นยังไงคะพี่ไก่ค่ะ
ฉากบนรถ
ตบยุงเนาะตบยุง
อ๋อตบอยู่ ไหนๆก็เกริ่นมาฉากที่ความรู้สึกตอนเล่นฉากนั้นมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็
เมื่อยมาก
เมื่อยด้วยแล้วก็ จะประมาณว่า เอาดิ
มันไม่ทันใจหรอหรืออะไรมันไม่ทันใจเราใช่ไหม
คือในเรื่องจะเป็นตัวตัวพิธานเนี่ยจะถามประโยคนึงกับไทย
อ่า
แล้วไทยก็ตอบว่า เอาดิ
ครับ ครับ
ทำไมน้องมิวดูเหมือนจำไม่ได้
เราอยู่กลางห้างเราอยู่กลางห้างเราอยู่กลางห้าง
เราก็ไม่บอกไงว่าทำอะไรกัน
อ๋อโอเค
อ่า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 
อ่ะเล่าต่อเล่าต่อเตือนเฉยๆเตือนเฉยๆ
ก็แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
อ่ะจบกันเลย
<laughs> ถือเป็นหนึ่งฉากที่พวกเราประทับใจเนาะ
ค่ะ
อยากให้มีเยอะๆไหมฉากแบบนี้ อ่า ก็เดี๋ยวรอติดตามในซีรีส์กันนะครับอ้าววันนี้มาร่วมงานกับ
ค่ะ พูดถึงงานบ้างดีกว่า PraewCharity สองพันยี่สิบ
แพร
ครับ
ปีนี้แคมเปญของเราคือ Share the Love ส่งรักรักษาน้องก็คือมอบเงินรายได้ส่วนหนึ่งให้กับ
อืม
น้องๆที่ด้อยโอกาสมูลนิธิยุวรักษ์แล้วก็มูลนิธิเพื่อเด็กพิการค่ะน้องๆสองคนรู้สึกยังไงบ้างวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับแพรว
เอาผมก่อนใช่ไหม
ครับ
ดีใจครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะได้เจอพี่พี่แฟนคลับด้วยในงานนี้แล้วเราก็ยังจะได้ทำบุญร่วมกันด้วยครับเพราะว่าการที่ประมูลเสื้อไปเนี่ยก็จะอย่างที่พี่ไบร์ทบอกเมื่อกี้ว่าเอาไปให้มูลนิธิเด็กถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามีเด็กหลายคนที่แบบเขาไม่ได้โอกาสในจุดนี้ถ้าเกิดเขาได้เงินในจุดนี้เข้าไป support อ่ะเขาอาจจะมีอนาคตที่สดใสมากกว่านี้ด้วยครับ
อืม
อืมอ่ะมิวแล้วครับ
ค่ะ
ก็ หลักๆก็ดีดีใจเหมือนน้องครับผมก็เหมือนการที่เราได้มา เรียกว่าทำบุญร่วมกับแฟนๆเนี่ยมันมันมันดีอยู่แล้วแต่ว่ามันมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันเหมือนเป็นสปอตไลท์ส่องปัญหาด้านนี้มากขึ้น
ค่ะ
มันทำให้ สังคมมองเห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องโอ้โหเยอะมากเลยนะครับมีเด็กกำพร้า
ค่ะ
มีความไม่พร้อมในการมีบุตรก็มีการที่เด็กหลายๆคนยังด้อยโอกาสเรื่องการศึกษาก็มี
ค่ะ
รวมทั้งมีเด็กที่เขาเรียกว่า ร่างกายเขาไม่สมบูรณ์พร้อมในการแบบประกอบอาชีพหรือว่าการที่ศึกษาก็มีครับผมก็อยากจะนำเสนอด้านนี้ในสังคมมากขึ้น
ค่ะ อืม
อืมครับแหมฟังแล้วมัน สุดๆเลยเนาะศิลปินในดวงใจของเรา
น้องกลัฟมอบตรงให้พี่มิว
อ่า นะครับอ่ะ ทีนี้เนี่ย <laughs> เสื้อที่เรานำมาประมูลเนี่ยสองตัวก็เป็นสองตัวในโลกทีนี้ทั้งสองคนวาดรูปอะไรลงในเสื้อเราเริ่มจากคลิปกันก่อนไหม
ครับ
ป้า
ดีไหมครับ
มีคลิปให้ดูเบื้องหลังเบื้องหลัง
เราไปดู ไปดูคลิปกันก่อนเบื้องหลังครับเบื้องหลังอ่าเชิญครับมาทั้งคู่มาทางนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ่ะ
เดินตามกันมาเดินตามกันมา
ทุกคนลองมาทายกันนะว่าผมกำลังจะวาดอะไร ให้ทุกคนทายดีกว่าว่าความหมายของลายนี้คืออะไรครับ ให้แฟนๆลองไปเดาดูก่อนยังไม่เฉลย
ไม่เฉลยเหรอ
ใช่ ให้เราเอาตัวอักษรมาเรียงดูแล้วกัน มาร่วมประมูลเสื้อของผมนะครับที่มีตัวเดียวในโลกเลยนะครับรายได้ของการประมูลเนี่ยจะนำไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสครับรายละเอียดเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แพรว ดอท คอม ครับผมอย่าลืมมาร่วมประมูลกันเยอะๆนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนครับมาร่วมกันทำบุญกันเยอะๆนะครับผม
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สรุปแล้วเป็นลายอะไรกับลายอะไร
คือคือของของของกราฟนี่แบบ
ลายเซ็น
ลายเซ็น
ลายเซ็นนั่นเองของน้องกลัฟคือลายเซ็น
ลายเซ็น ครับ
อ่า
น้องมิว
เอาแล้วของมิวล่ะมิวบอกให้เอาตัวอักษรมาเรียงกัน
ทุกคนรู้ไหมครับว่าแปลว่าอะไรครับผม
ทุกคนรู้นะ
ครับ แปลว่าอะไรนะครับ ใช่ใช่
สมาย
สมาย
ครับผมยิ้มครับ
ยิ้ม
ทำไมถึงวาดรูปนี้
ผมก็
ค่ะ
ก็เหมือนโครงการนี้มันเหมือนคือเราร่วมทำบุญเพื่อสนับสนุนน้องๆครับผมเราก็เลยอยากเห็นรอยยิ้มจากน้องๆผมก็เลยแบบ อยากไอเดียคือเรื่องรอยยิ้มนี่แหละแล้วตอนก็คิดไม่ออกว่าเอ๊ะเราควรจะวาดยังไงให้มันสื่อถึงรอยยิ้มดี
ครับ
เราก็เลยเอาพวกอีโมติคอนที่นำเสนอเรื่องตัวเราด้วยเรื่องแฟนๆเราด้วยมา เรียงกันเป็นคำว่า smile ครับ
โอ้โหผ่านกระบวนการคิดโรแมนติกด้วยมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมฮะที่เขาวาดรูปออกมา
โรแมนติก
เป็นลักษณะเหมือน ลายเซ็นมากเลย
ไม่ไม่เหมือนครับลายเซ็นเลยครับ
เป็นลายเซ็น
ค่ะ
ก็
ตอนที่มิวเห็นของรูปของกราฟนี่มิวมิวความคิดแรกรู้สึกยังไงฮะ
ก็ส่งเป็นน้องนี่ ครับ
มีอะไรอยากจะตอบโต้พี่เขาไหมครับ
ไม่มีอะไรจะแก้ตัว
ค่ะ
การประมูลเนี่ยก็ดุเดือดมากเลย
ใช่ลุ้นกันมากเลยคือเราประมูลออนไลน์กันไปตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนนะคะก็ผ่านทางเว็บไซต์แพรวลุ้นกันสุดๆที่สุดเสื้อยืดของน้องมิวเนี่ยได้ยอดประมูลไป
อืม ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเบาท
ขอบคุณมากเลยครับผม
ส่วนเสื้อยืดของกราฟลายคล้ายลายเซ็นเนี่ยนะครับยอดประมูลคือ หกหมื่น บาทครับ
เย้
เน่ เอาล่ะเราจะเชิญผู้ที่ได้รับมอบนะครับผู้ที่เข้าไปประมูลแบบสุดๆเลยเนี่ยสองท่านขึ้นมารับมอบเสื้อนะครับท่านแรกคือคุณชิงชิงนะครับคุณชิงชิงเนี่ยมาจากจีนนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับล่ามก็คือคุณน้ำคุณชิงชิงเนี่ยเป็นตัวแทนของชาวจีนที่ชื่อว่า One of Mew Lion เจ้าตัวไม่สามารถเดินทางมาจากจีนได้ อะไรอ่ะ ขอโทษ เขาไม่ได้อ่านว่ามิวไลออน
ว่าอะไรคะ
<laughs> เราว่าเราอ่านมาดีแล้วเขาอ่านว่าอะไร
มิวเลียนครับพี่
มิวเลียน
โอเค
ขอโทษคุณมิวเลียน
ครั้งแรกผมผมก็อ่านว่ามิวไลออนเหมือนกันครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
คนอื่น
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญคุณชิงชิงค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อ่านว่ามิวไลออนเหมือนกัน
เรียนเชิญคุณชิงชิงครับเรียนเชิญครับ
อ่ามีดอกไม้มาให้
อ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณชิงชิงนะ
สวัสดีขอบคุณมาก
ด้วย
ครับ
เลยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ
One of Million นะครับ นี
คุณชิงชิงพูดภาษาไทยไม่ได้ต้องมีล่าม
่ ต้องมีล่ามล่ามคือคุณน้ำนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับล่ามครับ
สวัสดีค่ะ
เอาคุณจริงๆอยากจะอยากจะบอกอะไรกับทั้งคู่ก่อนครับเชิญครับคุณล่ามครับ คุณล่ามพูดใส่ไมค์ได้เลยนะครับวันนี้เรามีไมโครโฟนนะ
啊，我要说一下这个，呃，这个衣服是我们中国一个叫康耀华的中国粉丝，呃，购买的。他希呃，因为疫情他来不了，所以我代表他过来取这个衣服。
ครับ
ก็คือเสื้อตัวนี้นะคะเป็นคุณทางเยี่ยวขวาค่ะเป็นคนประมูลได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันโควิดเนาะก็คือทำให้เขาอะมาไม่ได้ก็เลยส่งตัวแทนเป็นคุณชิงชิงมาแทนค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ
然后他希望跟着 P M 一起把爱心传递给每一个人。
แล้วก็คุณคังเยี่ยวขวาเนี่ยก็หวังว่าจะมอบความรักนี้ให้กับน้องๆทุกคนที่ต้องการความรักไปพร้อมๆกับพี่มิวค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้หน่อย อ่าเพราะ
希望疫情快一点过去，然后我们中国的粉丝都能过来听我们 P M 唱新歌。
ครับ อ๋อ
แล้วก็หวังว่าสถานการณ์โควิดจะ ผ่านไปโดยเร็วนะคะแล้วก็แฟนคลับชาวจีนเนี่ยจะได้มีโอกาสมาพบปะพี่มิวกับน้องที่ประเทศไทย
อ๋อ
ค่ะ
เอามิวมีอะไรอยากจะบอกหน่อยไหม
ก็ก็ฝากบอกถึงคนนั้นด้วยนะครับผมก็ ชื่ออะไรนะครับ
One of Million
康耀华，康耀华。
ทางเยี่ยวหา โทษนะครับผมผมขอฝาก <laughs> ขออนุญาตเรื่องสำเนียงด้วยนะครับก็ขอฝากถึงคนนั้นด้วยนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ ประมูลเสื้อตัวนี้ไปเพราะว่าเหมือนเราได้ร่วมทำบุญกัน เพื่อช่วยให้น้องๆเนี่ย ได้รับโอกาสที่ดีมากขึ้นครับผม ก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
อืมอ่ะไหนครับเอาเสื้อให้ทางคุณมิวเซ็นหน่อยครับ
谢谢谢谢谢谢。
เดี๋ยวเซ็นบนกล่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำพิธีรับมอบกัน ใช่เป็นพิธีเลยครับ หนึ่งแสนสามห หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ สมายอ่าถ่ายรูปกันเลยขออนุญาตเอาเสื้อออกมาจากกล่องนิดนึงนะครับโชว์เสื้อนิดนึงแล้วเดี๋ยวกล่องนี้ให้ทีมงาน อ่าเอาเสื้อออกได้เลยครับเดี๋ยวกล่องฝากไว้ที่ทีมงานได้ อ่าถ่ายรูปนะครับ ให้ช่วยมองทางพี่เสื้อสีขาวนะครับ เอาละครับนี่ฮะ แล้วก็เชิญสื่อมวลชนนะครับถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกได้เลยนี่คือคุณชิงชิงครับ ตัวแทนของ One of Million Millions อายจังเลย ทำไม ก็ว่าอ่านถูกแล้วว่า
หนูก็ไม่รู้จะช่วยพี่ไก่ยังไงค่ะ
เอ อ million million นะครับ
ค่ะ อ่า คือแฟนคลับของน้องๆทั้งสองคนไม่ได้มีแต่เฉพาะชาวไทยเท่านั้น
ใช่แล้วชาวจีนด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณชิงชิงครับขอบคุณมากครับ
ด้วยขอบคุณนะคะ ค่ะ
และลำดับต่อไป ขอเชิญคุณพึ่งครับคุณพึ่งชนะการประมูลเสื้อของน้องกราฟนะครับ หกหมื่น บาทครับคุณพึ่งเชิญครับ
ค่ะคุณพึ่งนี่เมื่อรอบบ่ายก็ชนะการประมูลเสื้อของน้องวีนเอาหันมาทำจู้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 
คุณพึ่ง
เชิญค่ะ
นึกว่าเราจำไม่ได้เหรอ
ใครจำคุณพึ่งได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณพึ่งอ่าคุณพึ่งมีอะไรจะบอกกับกราฟไหมครับแหม
ต้องมีล่ามไหมครับ
ฮะ ไม่ต้องมีล่ามแล้วล่ะนาทีนี้เต็มที่เลยครับ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเถอะที่ที่เราคิดอยู่ที่เราคิดอยู่
เท่าที่จำได้ตอนบ่ายคุณพึ่งก็ไม่พูดเหมือนกัน
ไม่พูด เหรอถ้าไม่พูดงั้นไม่เป็นไรให้กราฟเซ็นเลยครับ
ค่ะ
<laughs> มีเสียงเชียร์ให้พูด
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวคุณพึ่งจะขอพูดตอนจบ
อ่าได้ครับก็จะให้น้องกราฟเซ็นให้นะครับแล้วก็น้องกราฟดึงเสื้อออกมาได้เลย คุณพึ่งเอาเสื้อในกล่อง <laughs> เล่นมุกจ้า อ่ะถ่ายรูปนะครับ อุ้ยโอ้ยลายคล้ายลายเซ็นมากเลยนะครับ สวยจริงๆเลยนะฮะ สวยมากๆเลยเนาะเออ อืมคล้าย
ลายอะไรนะ
คล้ายลายเซ็น
อ๋อ ลายเส้น
<laughs> เป็นมุกที่น่ารักอ่ะ <laughs> อ่า แล้วก็ให้กราฟบรรยายความรู้สึกหน่อยตัวนี้ หกหมื่น บาทนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับอ่ะรับใหม่เลยนะครับ
ก็ขอบคุณพี่พึ่งมากครับที่มาร่วมประมูลเสื้อลายเซ็นของผมนะครับ เพื่อเอาไปช่วยในมูลนิธิเด็กให้แก่เด็กที่ประสบ โอกาสต่างๆที่แบบอาจจะโอกาสไม่เท่าเราทำให้น้องเขามีโอกาสหรือว่ามีอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่มาร่วมทำบุญกันในครั้งนี้ครับ
ครับ
ค่ะคุณพึ่งมีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆไหมคะ
ของของทุกคนละกันคือคือจริงๆอ่ะอยากอยากอยากประมูลของทั้งสองคนเลยแต่ว่าก็ให้แฟนคลับพี่มิว
ได้ค่ะ
ฟาดฟันกันไปละกัน
<laughs>
ไม่ไหวคืออยากให้แบบเหมือนทุกคนนะคะเล็งเห็น ปัญหานี้
อืม
เพราะว่าแบบเหมือนบางคนอ่ะประมูลเสร็จคือจบเขาก็ไม่ร่วมประมูลอีกแล้วแบบไม่ไม่ไม่ร่วมบริจาคอีกอะไรประมาณเนี้ยค่ะอยากจะเชิญชวนให้แบบแฟนคลับของทั้งพี่มิวและกราฟอะค่ะแบบช่วยกัน
อืม อ๋อ อืม
อ่
ค่ะ
ช่วยกันในการบริจาคใช่ไหมครับถูกต้องเลยเรามีกล่องครับทุกคน
า ใช่ค่ะ
ไหนๆก็พูดแล้วกล่อง
คุณพึ่งโยงเข้ากล่องพอดีเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาเลยครับกล่องเดินเลยครับคุณพึ่งได้โยนให้เราแล้ว
กล่องนี้จะเดินไปทั่วทั้งงานมีน้อยให้น้อยมีมากให้มากนะคะ
รบกวนนะช่วย ร่วมกันนะครับเราทำบุญร่วมกับ
ค่ะ
MewGulf ในชาตินี้ชาติหน้าเราเจอ MewGulf อีกครับ เราจะไม่แยกจากกันทุกคน
ขอบคุณนะคะคุณพึ่งค่
นะครับ ขอบคุณมากครับคุณพึ่งครับ
ครับ
ะ
มากนะ
ผม
อ่ะ
ครับ
มิวกับกลัฟช่วยพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยนะครับการประมูลในครั้งนี้รวมไปถึงความรู้สึกที่เราได้มาร่วมกับแพรวในทุกๆปี
ค่ะ
PraewCharity ครับ
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับผมดีใจมากจริงๆครับผมที่ให้โอกาสเราสองคนมาร่วมกับโปรเจกต์นี้ครับก็เหมือนทำให้สามารถเล็งเห็นถึงปัญหาสังคมนี้ได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็คิดว่าในอนาคตเราก็อยากจะร่วมงานแบบนี้เยอะๆเหมือนกันครับผมก็จะได้ช่วยสังคมด้วยครับ
ครับ อืม
ใช่ครับก็เอาจริงๆผมว่าการทำบุญหรือการบริจาคอะไรพวกนี้เราไม่จำเป็นต้อง บริจาคจำนวนเงินแบบเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าของนี้ผมว่ามันมันอยู่ที่ใจของเรามากกว่า
ครับ อืม
ค่ะ
ว่าเรา รู้สึกมากแค่ไหนตอนที่เราทำบุญ ผมว่าบุญน่าจะได้มาจากตรงนั้นมั้งครับ
เออปรบมือให้กำลังใจหน่อยทุกคน ทีนี้ พอพอเราทำบุญเยอะๆแล้วเนี่ยบุญกุศลที่เราสะสมไว้เราจะได้เห็นฉากแบบฉากบนรถเนี่ยเยอะไหมฮะ
และแล้วพี่ไก่ก็วกกลับมาเรื่องเดิม
<laughs> ก็น่าจะเยอะใช่ไหมฮะในซีรีส์สองครั้งนี้
ก็ ผมพูดกลัว spoil จังเลย
แฟนๆอยากให้ spoil ไหมคะ อยากถือว่าฝากผลงานแล้วกันเออเขาจะได้เห็นอะไรมีอะไรให้ได้ติดตาม
อ่า ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝาก TharnType อุ้ย
อันนี้คืออะไรฮะ
โยนไม้เลยเหรอพี่
พิธีกรก็ตกใจ
โทษเลยครับ
ไงก็ฝาก TharnType The Series ซีซั่นสองด้วยนะครับผมก็ฉายไปสอง
ครับ
อี พี แล้วต่อไปก็เป็น
อืม
อี พี สามนะเนื้อเรื่องก็จะมีความที่มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและเริ่มเริ่มเข้า
อืม
จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วครับยังไงก็ฝากติดตาม
คืออี
จะไปถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะฮะ
พี สาม
ไม่มันปูไงมันปูมันเริ่มมันเริ่ม
เอามาเลยค่อยๆค่อยๆไปเรื่อย
อ๋
เข้าไปใกล้ถึงจุดไคล
ๆค่อยไป
อ
แม็กซ์แล้ว
เรื่อยๆครับ
เออ
นั่นแหละครับที่ผมหมายถึง
ผม
ครับ
ครับเอามีมีช่วยน้องหน่อย
ครับ ก็ขอฝาก TharnType The Series ซีซั่นสองด้วยอย่างที่น้องบอกไปก็เรื่องก็เหมือนน่าจะจบ part การปูตัวละครแล้วก็น่าจะเข้าเรื่อง เรื่องนั่นแหละเรื่องของซีรีส์เพิ่มมากขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะว่าตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยจะมีจุดจบยังไงบ้างแล้วก็จะมีใคร ไม่ต้องเรียกว่า
ไปดำเนินเรื่องไปถึงไหนอย่างไร
ลงเอยอย่างไร
สุดสุดท้ายแล้วจะลงเอยกันหรือเปล่า
อ่า
อ๋อเอานึกว่าลงเอยมาตั้งหลายรอบแล้วซะอีก
ค่ะ พี่ไก่พี่ไก่
เฮ้ยขอโทษนะ อ่ะเงียบนะ
ครับผม
ยังไงต่อนะ
ก็นั่นแหละครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอุปสรรคเข้ามา
อ๋อ
ตามแบบตามสไตล์ของการคบกันอยู่กันนานอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีตัวละครเข้ามาสร้างความปั่นป่วน
ค่ะ อืม
ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนะว่าสองคนนี้เขาจะอยู่กันด้วยดีหรือเปล่า
อื
ครับ
ม
ได้ค่ะโอเค
ผม
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่น้องสองคนจะลงจากเวทีไปพี่ไบร์ทอยากจะบอกยอด
อืม
ยอดรวมของงานในวันนี้นะคะคือเรียกว่างานนี้เนี่ยได้ฟินแล้วก็ได้บุญร่วมกันจริงๆเต็มอิ่มสุดๆตลอดสามวันเต็มที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
PraewCharity สองพันยี่สิบ ปีนี้เราได้เงินบริจาค น้องจ๋า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
โอ้สุดยอดมากแล้ว
ให้กับ PraewCharity ในครั้งนี้ สองพันยี่สิบ ประทับใจจริงๆนะครับกับยอดบริจาคกับเงินที่พวกเราร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ขอบคุณน้องมิวและน้องกลัฟมากนะค
ขอบคุณ
ขอ
ะ
มากเลยครับผม
เสียงกรี๊ดให้กับมิวและกลัฟด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณมากครับ